สวัสดีค่ะคุณป้า โอ้โห คุณป้าสวยขึ้น หน้าใสอองตอง ภาษาเหนือเรียกว่าหน้าใสอองตอง ไม่ได้เจอคุณป้านานแล้ว คุณป้าเป็นอาจารย์ของบรรดาไกด์นะคะที่แบบเชี่ยวชาญเรื่องประวัติศาสตร์ล้านนานะคะ
เจ้า
อย่างนี้เลย รู้ลึกรู้จริง รู้แบบ ไม่น่าเชื่อเหมือนคุณป้าทะลุมิติมาจาก
อ๋อ
ย้อนอดีต <laughs> แบบมายุคมาเกิดยุคนี้
<laughs> เออ
แล้วเพื่อที่จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆในอดีตให้คนที่นี้ฟังก่อนที่เป็นไกด์นะคะ แล้วก็เรียนกับอาจารย์ป้าก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ป้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ประทับใจอาจารย์ป้ามากเพราะว่าพอดีแองจี้อยู่เวียงกาหลง จริงๆไม่ใช่คนเวียงกาหลง แต่ย้ายมาอยู่เวียงกาหลงเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ย้ายมานะคะ ก็บังเอิญมาเจออาจารย์ป้า เป็นวิทยากร
อ่า
แล้วก็เราก็คุยกันถูกคอ แล้วก็ปรากฏว่าก็ได้รู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเวียงกาหลงทั้งที่เราอยู่เนี่ยเรายังไม่รู้เท่าคุณป้าเลย
เจ้า
แต่คุณป้ารู้เยอะมาก ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สนิทกัน คุยกันเรื่องเวียงกาหลง คุยไปคุยมาสักพักมันก็ มีแรงบันดาล
คุยกันไม่ได้นอนเลยใช่ไหม
มีแรงบันดาลใจว่าเราจะต้องแบบจริงๆมีคนสนใจเรื่องเวียงกาหลงค่อนข้างเยอะนะ
<laughs> เออ
แต่ว่ากระจัดกระจายอ่ะ คือกระจายต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำต่างคนต่างเก็บข้อมูลต่างคนต่าง
อืม
คือมันก็ไม่ได้รับการ ร่วมมือกันอย่างเป็นทางการเนาะแต่ไม่รู้ล่ะ
รวบรวม อืม
คือมันมีความรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนั้นคิดในฐานะที่เราเป็นไกด์
อ่า
หนูก็เป็นไกด์หนูก็มีกลุ่มทัวร์อยู่กลุ่มนึงนะคะ ก็ที่แบบมาเที่ยวเป็นประจำหนูก็พยายามพูดคุยเขาสนใจเรื่องเวียงกาหลง ซึ่งเขาก็สนใจแล้วเขาก็มาเที่ยวตามที่เราแบบ จัดทริปจริงๆ ก็มาอยู่ละลอกหนึ่งเนาะละลอกหนึ่ง
อืม
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบเดี๋ยวที่เรารู้สึกขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นไกด์อ่ะ เราอาจจะทำอะไรได้แบบไม่เต็มที่ เพราะว่าหนึ่ง หนูเป็นไกด์ต่างประเทศ
อืม
ก็ต่างประเทศเขารู้อยู่แล้ว เพราะว่าประวัติศาสตร์เวียงกาหลงมันเกี่ยวข้องกับ สงคราม
อืม
กุบไลข่าน
ใช่
ซึ่งต่างประเทศรู้เรื่องอยู่แล้ว แต่เมืองไทยอ่ะเนื่องจากประวัติศาสตร์ตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นก่อน เขาเรียกว่าอะไร คือเมืองไทยตัด ประวัติศาสตร์ให้พวกเราเรียนกันคือยุคสุโขทัย
อืม
แต่หลังจากนั้นคือเราไม่ได้รู้ละ
ใช่
เราทำทัวร์ให้กับคนต่างชาติ แต่คนไทยอ่ะ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่าทำไงดี หนูก็เลยหายไปช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้เจอกันไม่ใช่อะไรคุณป้าหนูไม่ได้ล้มเลิกความตั้งใจปณิธานเดิมนะคะ
อืม อ่า
ที่เคยตั้งใจจะทำ โครงการพลิกฟื้นประวัติศาสตร์เวียงกาหลงเนี่ย
ไปฟื้นใช่ใช่ใช่
ยังจะทำอยู่แต่ที่หายไปช่วงหนึ่งเพราะแองจี้ไปเป็นแม่หมอ
อืมอ่า
สาเหตุที่เป็นแม่หมอไม่ใช่อะไร คือเพื่อนไกด์หลายคนบอกเฮ้ยเห็นแองจี้เปลี่ยนอาชีพแล้วไปเป็นหมอดูแล้วไม่ได้เปลี่ยนอาชีพค่ะคืออันนี้คือทำเพื่อที่จะเอามาเสริมปณิธานเดิม
อืม
คืออยากจะพลิกฟื้นเวียงกาหลงให้ได้ เมื่อก่อนเราไปอาศัย ความเป็นไกด์ของเราไปบอกลูกค้าให้มาซึ่งเป็นลูกค้าต่างชาติ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนวิธีแต่เป้าหมายเดิมคือที่เป็นแม่หมอไปเป็นหมอดู แต่ทำช่อง YouTube ขึ้นมาเนาะแล้วอธิษฐานจิตตั้งแต่เริ่มต้นทำช่องเลยว่า ถ้านะข้าพเจ้ามี Subscriber หรือผู้ติดตามช่องครบ 10,000 เมื่อไหร่นะคะ
อืม อืม
จะเริ่มโปรโมทเรื่องเวียงกาหลง
อ๋อ
ซึ่งนั่นแหละมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะสามารถป่าวประกาศให้กับคนไทยอ่ะได้มาศึกษาเรื่องเวียงกาหลงช่วยกันอะช่วยกันตอนนี้เอซี่ก็ได้มี
อืม อืม
subscriber 12,000
เอาเธอครบหมื่นแล้วใช่ไหมครับ
12,000 13,000แล้วค่ะ
ป้าบอกรู้ไหมว่าเวียงกาหลงเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญของพญามังรายในสมัยนั้นถ้าฝากข้ามไปที่เรียก ภูเขาผีปันน้ำคือแม่นางแก้วปัจจุบันนะครับก็ต้องถึงนู่นเลยหริภุญชัยต้านกองทัพของกลุ่มใบขานได้ทหารเอกของพญามังรายท่านนั้นได้รับการสรรเสริญและได้รับการสร้างพระเครื่ององค์หนึ่งที่เรียกว่ายอดขุนพล